เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม counterside นะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ต่ำกว่าระดับ SSR ที่น่าปั้นนะครับ มีตั้งแต่ระดับ SR ยันระดับ N เลยนะครับ ที่จะมาแนะนำในวันนี้ แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับ เน้นเลยนะครับว่าส่วนตัวใครคิดต่างก็สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ แต่อันนี้คือที่ผมเห็นมานะครับ ว่ามันน่าปั้นจริงๆนะ โอเคครับผม ตัวแรกเนี่ยที่เราจะไปดูกันเป็นระดับ SR สายเคาน์เตอร์ โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่กับซิเวียเลนาคูเปอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกเลยว่าถ้าเราเล่นสายจักรกล แล้วมีเธอคนนี้อยู่ในทีม buff กระจายฮะ อ่ะ ด้วยความที่ว่า skill ติดตัวของเธอเนี่ย buff อัตราการหลบหลีกให้กับทหารสายเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ skill พิเศษของเธอเนี่ยนะฮะ สามารถ stun ศัตรูได้ 4 วิ โดยที่เลเวลแรกเนี่ยยังไม่ stun พวกทหารและเคาน์เตอร์ แต่ว่าถ้าเรา up ถึงขั้น 5 แล้วเนี่ย skill ของเธอเนี่ยจะ stun ทั้งทหารและเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ลด cooldown อีก 4 วิ จาก 24 เหลือ 20 วิ ซึ่งไวโคตรๆเลยนะฮะ แล้วถ้าเรายิ่งมีน้องยังฮาริมมาช่วย buff อีกก็ยิ่งใช้ได้ไวขึ้นไปอีกนะครับ เป็นตัวที่เล่นกับสายเคาน์เตอร์ก็ได้นะฮะ ไม่แย่นะครับผม เนี่ยถ้าเราปั้น skill นี้ถึงขั้น 5 บอกเลยฮะ stun ยาวๆครับผม skill นี้นะ แต่ถ้าเล่นสายจักรกลเนี่ยจะดึงประสิทธิภาพน้องออกมาได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับผม เอาล่ะ ตัวต่อไปสายเคาน์เตอร์เหมือนกันฮะ น้องหลิน น้องหลินเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งของ SR เลยนะครับ เพราะว่าการที่เราลงน้องมาที่สนามเนี่ย น้องเนี่ยจะจ่ายคอร์สคืนเราเนี่ย1คอร์ส แล้ว skill ท่าไม้ตายน้องเนี่ยเป็นอีก skill นึงที่เด็ดมาก เป็น skill ที่สามารถเพิ่มคอร์สให้เราได้ถึง3คอร์สทีเดียวเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำให้น้องแกเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ เราจะมีคอร์สเอาไว้ลงทหารเนี่ยได้เยอะมากนะครับ เป็นตัวที่สามารถทำให้เราเนี่ยเร่งการปล่อยทหารได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ส่วนเรื่อง damage กับการยืนผมว่าไม่แย่นะครับ เอาละครับ ตัวละครต่อไปที่เราจะมาแนะนำกันเป็นสาย support ตัวนี้ครับผม Arius Eskido โอเคครับผมน้อง Arius เป็นตัว support ที่ดีอีกตัวหนึ่งของสาย SR เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยตัวที่น้องเนี่ยสามารถ heal เพื่อนร่วมทีม 10% ในขณะที่ลงมาในสนามได้ ส่วน skill พิเศษของน้องเนี่ยก็สามารถสร้างโล่ให้กับทีมได้อีกด้วย รวมถึงท่าไม้ตายก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนได้ถึง 33% ในขั้นที่ 5 แล้วก็สร้างโล่ให้อีก 15% ด้วยนะครับ เป็นสาย support ที่บอกเลยว่าครบเครื่องทั้งสร้างโล่ทั้ง heal แล้ว skill ที่2เนี่ย skill พิเศษเนี่ยนะครับ ถ้าเราอัพถึงขั้น 5 เนี่ย นอกจากจะเปิดโล่แล้วก็ยัง heal ให้อีก 5%ด้วย ถือว่าดีสุดๆเลยนะสำหรับ support SR ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ตัวต่อมานะครับ โอเคครับผมอีฟลินเคลเลอร์เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะครับ โดยที่ skill ติดตัวของเธอเนี่ย การโจมตีครบ 3 ครั้งเนี่ยจะเป็นการ heal ให้กับหน่วยรบรอบๆของเธอ 2%นะครับผมทุกๆ 3 ครั้งนะ ส่วน skill พิเศษเนี่ยเป็น skill ที่จะปาขวดยาลงไป heal เป็นวงกว้างให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วถ้าเราอัพถึงขั้น 5 เนี่ยจะลด damage ที่รับอีก 15%ด้วย ส่วน skill ท่าไม้ตายจะเป็นการ heal เลือดเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 30%ไม่ heal ตัวเองนะ heal แค่เพื่อนนะครับผม และถ้าอัพถึงขั้น 5 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอีก 10%ให้กับหน่วยรบรอบๆด้วยนะครับผม ถือว่าเป็น SR Support ที่น่าหยิบไปใช้นะครับ โอเค ต่อมาครับผม เป็นสายตั้งรับ คุณลุงไรอัน เป็นตัวที่ผมยังไม่ได้ แต่เป็นแท้งที่ดีมากนะครับ โอเค เป็นตัว SR แท้งที่น่าใช้ ใครยังไม่มีแท้งแนะนำลุงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสายแท้งที่แท้ true เลยนะครับ ด้วยความที่ว่า skill ติดตัวของแกเนี่ย ถ้าโดนโจมตีครบ 18 ครั้งเนี่ย ลุงแกจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยที่ไม่สน debuff หยุดนิ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการบีบให้ศัตรู 3 ตัวเนี่ยเข้ามาโจมตีแก แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูเนี่ย 25%ด้วย ส่วน skill พิเศษเป็น skill ที่ stun ศัตรูได้นะครับ 2 วินาที และถ้าอัพถึงขั้น 5 ก็เพิ่มอีก 2 วิ ก็คือ 4 วิเลยนะครับ พอๆกับน้องหัวชมพูของเราเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าลุงไรอันแกเนี่ยจะ stun ได้หมดนะครับ ส่วนน้องหัวชมพูเนี่ย ถ้ายังอัพไม่ถึงขั้น 5 จะไม่ stun พวกทหารและสายเคาน์เตอร์นะครับ แต่ลุงแกเนี่ยคือ stun หมดนะฮะ แล้วถ้าอัพถึงขั้น 5 stun 4 วิโคตรนานนะครับ skill ท่าไม้ตายของลุงแกเนี่ยจะเป็นการลดการหลบหลีกของศัตรู และถ้าอัพถึงขั้น 5 เนี่ยลุงแกเนี่ยก็จะได้รับ buff ลดความเสียหายอีก 30%ด้วยนะครับ ดีสุดๆ เกิดมาเพื่อแท้งที่แท้จริงเลยฮะลุงคนนี้ โอเคครับผม ต่อไป จะเป็นแท้งระดับ R ที่ผมแนะนำนะครับ ตัวแรก Hound หรือรถถังประจันบานของเรานั่นเองนะครับผม ด้วยความที่ว่าแกเนี่ย skill ติดตัวก็คือการบีบให้ศัตรูมาโจมตีรถถังเนี่ย 5 วินะครับ ส่วน skill พิเศษเนี่ยจะเป็นการดันศัตรูได้ ซึ่งเป็นแท้งระดับ R ที่สามารถผลักศัตรูได้ ใครที่ยังแบบไม่มีลุงตัวแท้ง SSR ก็ไม่มีใช้ Hound แทนได้ครับ เป็นตัวที่สามารถดันศัตรูออกไปได้นะครับ สามารถสร้างจังหวะให้กับคนอื่นในทีมได้นั่นเองนะครับ สร้างพื้นที่ในการเล่นให้กับแนวหลังได้ โอเคครับผม ส่วน skill พิเศษเนี่ย ถ้าเราอัพถึงขั้น 5 เนี่ย จะเป็นการที่ Hound เนี่ย จะลด damage ที่ได้รับอีก 20% ด้วยนะครับ หลังจากที่ใช้ skill ดัน โอเค ตัวต่อมาครับไอวี่อัลฟอร์ดโอเคครับผม skill ติดตัวของน้องไอวี่เนี่ย จะเป็นการบีบให้ศัตรูมาโจมตีเธอนาน 5 วินะครับ แล้วก็จะเป็นการ buff ทีมหน่วยปะทะให้เราอีกด้วยนะครับ โดยการลด damage ที่หน่วยปะทะได้รับลงอีก 10%เป็นทั้ง tank เป็นทั้ง support ได้เลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ ส่วน skill พิเศษของน้องแกเนี่ยนะครับ จะเป็นการฟาดโล่ไปข้างหน้านะครับ สามารถผลักศัตรูกระเด็นถอยหลังได้ด้วยนะ และยิ่งถ้าอัพถึงขั้น 5 เนี่ย จะเป็นการลด cooldown อีก 4 วินะ ตรงนี้เลยนะครับ จาก 16 วิเนี่ย จะเหลือแค่ 12 วิเท่านั้น ซึ่งไวโคตรๆดันศัตรูได้เรื่อยๆเลยนะ โอเคครับผม skill ท่าไม้ตายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเอาไว้สร้าง damage นะครับ แต่ถ้าจะเด่นๆจริงๆ ก็คือตอนอัพถึงขั้น 5 โอเคครับผมตัวต่อไปที่น่าปั้นนะครับ เป็นตัวละครระดับ N น้องเคที่เวสเป็นตัวละครที่ดีมากๆ อีกตัวหนึ่งของสาย N เรียกว่าสรรพคุณเนี่ยถึงจะเป็น rank N นะครับ ค่าพื้นฐานอาจจะไม่ได้สูง พลังชีวิต พลังโจมตีอาจจะไม่สุดนะ แต่ว่า skill ของน้องเนี่ยสามารถ support ทีมของเราได้นะครับ โอเคครับผม โดยที่ skill ติดตัวของน้องเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตีของหน่วยยิงจู่โจมนะครับ อีก 10% skill พิเศษของน้องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเอาไว้สร้าง damage นะครับ จะมาเด่นๆอีกทีก็ skill ท่าไม้ตาย พายุเฮอริเคนนะครับ เป็นการสร้างพายุขนาดใหญ่ขึ้นมา สามารถดูดศัตรูไปที่กลางพายุได้ด้วย โอ้ คือดีมากที่ผมเห็น skill นี้ครั้งแรกนะครับ เป็นตัวที่ดีมากน่าปั้นนะครับผม สามารถดูดศัตรูไปที่กลางพายุได้ด้วย โดยที่ถ้าเราอัพถึงขั้น 5 เนี่ย จะเป็นการลด cooldown อีก 8 วิ โดยที่ skill เนี่ยจะอยู่ที่ 44 วิ ลดอีก 8 วิ เหลือเท่าไหร่ เหลือ 36 วิ โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> สำหรับตัวละครที่ไม่ใช่ SSR ก็เก่งได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ซึ่งหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็คงจะนำไปปรับใช้กันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะ ส่วนใครมีความคิดเห็นที่ต่างไปจากนี้หรือได้ข้อมูลที่ผมตกหล่นไว้เนี่ยก็สามารถไว้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้ด้วยนะครับ โอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นตัวที่สามารถดันศัตรูออกไปได้ <laughs> What the fuck <laughs> เป็นการ <laughs> โอเค ส่วน skill พิเศษเนี่ย ถ้าเอาอัพ ถ้าเอา โอเคครับผม skill ส่วนตัวติดตัวสิ